بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านนะคะและนักเรียนที่น่ารักของมีทุกๆคนนะคะลูกสำหรับวันนี้นะคะวันจันทร์ที่ 20 กันยายน พ.ศ. 2564 นะคะเราก็มาพบกับรายวิชาเทคโนโลยีนะคะวิทยาการคำนวณนะคะทุกๆวันจันทร์เราก็จะเจอกับวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะลูกโอเคนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกันเลยนะคะจาก ในคาบที่แล้วนะคะลูกเราเรียนเกี่ยวกับ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาใช่ไหมคะลูกเราเรียนเกี่ยวกับการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนเข้ากับเรื่องใหม่นะคะลูกก็คือขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะลูกให้นักเรียนนะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือนะคะในหน้าที่ 14 ได้พร้อมๆกันเลยนะคะในหนังสือวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะลูกเปิดหนังสือในหน้าที่ 14 นะคะลูกหาเจอหรือยังคะหาเจอหรือยังคะลูก ถ้าเราหาเจอแล้วนะคะเดี๋ยวอุมมีจะอธิบายนิดนึงนะคะลูกขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะปัญหาบางปัญหานะคะสามารถแก้ปัญหาด้วยวิธีการง่ายๆสำหรับปัญหาที่มีความซับซ้อนมากขึ้นการวางแผนการแก้ปัญหาเป็นขั้นตอนจะทำให้การแก้ปัญหานั้นมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นโดยขั้นตอนการแก้ปัญหาทำได้ดังนี้นะคะขั้นตอนการแก้ปัญหาก็จะมีอยู่ 5 ขั้นตอนตามหนังสือของเราเลยนะคะลูก ขั้นตอนที่ 1 ก็คือระบุปัญหานะคะขั้นตอนที่ 1 เป็นขั้นตอนระบุปัญหาเป็นอย่างไรนะคะเป็นการทำความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาว่าต้องการอะไรโจทย์ต้องการทราบอะไรนะคะเป็นการทำความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาว่าต้องการอะไรแล้วก็โจทย์ต้องการทราบอะไรนะคะขั้นตอนที่ 2 ก็คือรวบรวมข้อมูลนะคะขั้นตอนที่ 2 รวบรวมข้อมูลหลังจากที่เรารู้ว่าโจทย์ต้องการอะไรแล้วนะคะเราก็รวบรวมข้อมูลนะคะเป็นขั้นตอนที่ 2 นะเป็นการรวบรวมข้อมูลนำความรู้ที่มีอยู่หรือหาความรู้เพิ่มเติมมาแก้ปัญหานั้นนะคะหลังจากรวบรวมข้อมูลเสร็จแล้วนะคะไปที่ขั้นตอนที่ 3 นะคะลูกไปที่ขั้นตอนที่ 3 ดูตามหนังสือได้เลยค่ะลูกขั้นตอนที่ 3 ก็คือวางแผนการแก้ปัญหานะคะเป็นการวางแผนออกแบบวิธีการแก้ปัญหาซึ่งอาจมีได้หลายวิธีโดยเลือกวิธีการที่เหมาะสมกับสถานการณ์ของตนเองนะคะสุดท้ายขั้นตอนที่ 4 นะคะก็คือหลังจากที่เราวางแผนการแก้ปัญหาแล้วเราก็แก้ปัญหานะคะแก้ปัญหาขั้นตอนการแก้ปัญหาก็คือเป็นการเริ่มแก้ปัญหาตามวิธีการที่เลือกนะคะ สุดท้ายนะคะทดสอบและประเมินผลนะคะเป็นการตรวจสอบผลลัพธ์ที่ได้ว่าสามารถแก้ปัญหาที่ต้องการได้หรือไม่ถ้าเราทดสอบและประมวลผลแล้วรู้สึกว่าไม่ได้เราก็ต้องย้อนมาใหม่ใช่ไหมคะลูก วางแผนการแก้ปัญหาใหม่ใช่ไหมคะซึ่งมันอาจจะมีได้หลายวิธีดังนั้นจะเจอวิธีการที่ดีที่สุดเราก็อาจจะต้องทดลองหลายๆวิธีนะคะวางแผนหลายๆวิธีแก้ปัญหาและทดสอบและประเมินผลนะคะตามหนังสือของนักเรียนเลยนะคะตัวอย่างนะคะพาเด็กน้อยขึ้นจรวด ตัวอย่างนี้นะคะเราจะดูได้นะคะในหน้าที่15นะคะลูกตัวอย่างนะอยู่ในหน้าที่15นะคะ เด็กคนหนึ่งจะเดินทางผ่านด่านไปขึ้นจรวดที่อยู่อีกด้านหนึ่งแต่ต้องเสียค่าใช้จ่ายตามตารางนักเรียนจะหาเส้นทางพาเด็กเดินผ่านไปได้อย่างไรให้เสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดและการเดินทางต้องเดินทางขึ้นหรือลงไปทางซ้ายหรือขวาไม่สามารถเดินแนวทะแยงหรือแนวเฉียงได้นะคะลูกอันนี้โจทย์ให้นะคะต่อไปนะคะเราจะทำอย่างไรเอ่ย เราก็เอามาขั้นตอนนะคะถ้าขั้นตอนที่มีบอกเมื่อกี้นะการแก้ปัญหาอาจทำได้ตามขั้นตอนดังนี้หนึ่งระบุปัญหานะคะระบุปัญหาเขาบอกว่าระบุปัญหาเป็นการทำความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาว่าต้องการอะไรใช่ไหมคะลูก โจทย์ต้องการอะไรระบุปัญหาก็คือโจทย์ต้องการให้พาเด็กน้อยพาเด็กนะคะเดินทางเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดและห้ามเดินแนวทะแยงหรือแนวเฉียงนะคะสองนะคะไปพอเรารู้ปัญหาแล้วเราก็มารวบรวมข้อมูลซิสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือทางออกทางเข้าทางออกนะคะทางเข้าทางออกนะ ทางออกไปยังจรวดและค่าเดินทางและค่าใช้จ่ายในการเดินทางแต่ละด่านอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายนะเป็นจำนวนเงินนะคะว่ากี่บาทนะ3นะคะวางแผนการแก้ปัญหาในเมื่อเรารวบรวมข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะเรารู้แล้วว่าโจทย์บอกทางเข้าทางออกแล้วนะคะโจทย์บอกค่าใช้จ่ายแล้วนะคะเราจะวางแผนอย่างไรนะคะจะพาเด็กเดินเข้าไปอย่างไรซึ่งมีหลายวิธีหลายเส้นทางนะคะจะไปทางไหนก็ได้นะคะมีหลายเส้นทางให้เราเลือกนะคะแต่ละเส้นทางมีค่าใช้จ่ายต่างกันนักเรียนอาจเดินเข้าไปในด่านที่เสียเงินน้อยสุดแล้วพิจารณาว่าเป็นไปตามเงื่อนไขหรือไม่นะคะข้อที่4แก้ปัญหาทดลองเดินทางไปแต่ละเส้นทางโดยเส้นทางที่เลือกเป็นดังนี้นะคะอันนี้ โจทย์เลือกมาให้แล้วนะคะอยู่ในหน้าที่16นะคะไปที่1 2ลงมาที่1ไปทางขวา3ลงมาที่1แล้วก็ไป2ก็เดินทางไปจรวดได้นะคะพอมาบวกกันแล้วนะคะเราก็จะพบว่าเส้นทางนี้เสียค่าใช้จ่ายแค่10หน่วยซึ่งน้อยที่สุดถ้าเราไปที่3แล้วไปที่2สมมุติว่าไปที่3ไปที่4เป็น7บวก2เป็น เท่าไหร่คะบวก2เป็น 9 ใช่ไหมคะลูกบวก 8 เป็น 17 บวก 4 เป็น 21 แปลว่าเส้นทางนี้อาจจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายที่เยอะนะคะลูกแต่โจทย์ที่แต่เขาให้มา 1 2 1 1บวก2บวก1บวก3บวก1บวก2เท่ากับ 10 ซึ่ง เป็นทางที่จ่ายน้อยที่สุดนะคะแล้วก็เป็นไปตามเงื่อนไขแต่ถ้าเส้นทางนี้ล่ะไปทางตรงเลย2 1 3 3นะคะได้เท่ากับ 9 แต่ ค่าใช้จ่ายน้อยแต่ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขนะคะดังนั้น เส้นทางที่ มีค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดแล้วก็ เป็นไปตามเงื่อนไขก็อยู่ในทางนี้นะคะซึ่งนักเรียนอาจจะลองบวกเส้นทางอื่นก็ได้นะคะอาจจะเจอเส้นทางอื่นที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่านี้ก็เป็นได้นะคะลูก ต่อไปนะคะจากตัวอย่างที่ผ่านมานะคะลูก จงบอกจำนวนครั้งของด่านที่ต้องผ่านทั้งหมดกี่ครั้งคะ1 2 3 4 5 6ทั้งหมด6ครั้งนะคะแล้วก็มีเส้นทางที่สั้นกว่านี้หรือไม่ถ้ามีทำไมจึงไม่เลือกเส้นทางนั้น ตอบไม่มีนะคะลูกเพราะเส้นทางเดินอื่นๆจะเสียค่าใช้จ่ายมากและการเดินทางไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้นะคะเส้นทางนี้อาจจะน้อยแต่ไม่เป็นการ เดินทางตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้นะคะลูก ต่อไปนะคะอันนี้ เสร็จแล้วสำหรับตัวอย่างเมื่อกี้นะคะคำศัพท์สำหรับวันนี้นะคะให้เราไปหาความหมายก็คือ problem solving นะคะ problem solving นะ ไปหาว่าแปลว่าอะไรแล้วก็เขียนไว้หลังใบงานนะคะลูกโอเคนะคะเดี๋ยววันนี้อุมีจะให้เราทำใบงานที่3นะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำใบงานกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าใบงานกันแล้วนะคะลูกสำหรับใบงานวันนี้นะคะก็คือหน่วยการ เรียนรู้ที่1นะคะการแก้ปัญหาใบงานที่3เรื่องขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะลูกสำหรับวันนี้นะ อุมีขอเพิ่มนิดนึงนะคะหลังจากที่เราเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นเรียบร้อยแล้วนะคะขอให้เราเขียนวันที่ด้วยกำกับไว้ที่มุมบนขวาของกระดาษนะคะว่าเราได้เรียนใบงานนี้วันที่เท่าไหร่นะคะคำชี้แจงนะคะนักเรียนพิจารณาขั้นตอนการแก้ปัญหาต่อไปนี้แล้วเรียงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาให้ถูกต้องนะคะ1คืออะไรเปิดในหนังสือในหน้า14ดูได้เลยค่ะขั้นตอนที่1คืออะไรคะอมมีให้มาคือระบุปัญหา แก้ปัญหานะคะลูก ระบุปัญหารวบรวมข้อมูลทดสอบและประเมินผลวางแผนการแก้ปัญหานะคะลูกมีทั้งหมด5ขั้นตอนให้นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนให้ถูกต้องว่าอะไรคือ1 1คืออะไรคะตามหนังสือคือระบุปัญหาใช่ไหมคะลูก1เขียนเลยว่าระบุปัญหา2คืออะไรคะขั้นตอนรวบรวมข้อมูลนักเรียนก็เขียนเลยว่ารวบรวมเดี๋ยวมี นักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะว่ารวบรวมข้อมูลนะคะ ต่อไป 3 นะคะ วางแผนการแก้ปัญหานักเรียนเขียนลงไปเลยว่าวางแผนการแก้ปัญหานะคะ 4 คืออะไรคะแก้ปัญหาเขียนเลยคำว่าแก้ปัญหาลงมา สุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่ 5 ทดสอบและประเมินผล นักเรียนก็เขียนว่าทดสอบและประเมินผลนะคะทำเสร็จแล้วนะให้เราระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้อุมีนะคะ ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวเปิดหนังสือดูพร้อมหนังสือได้เลยนะคะ ในหน้าที่ 14 นะคะลูกโอเคนะคะสำหรับวันนี้ใบงานอุมี ก็แค่นี้นะคะ มีใบเดียวนะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งให้กับครูประจำชั้นนะคะลูกโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะอุมีพอแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับนักเรียนคนใดที่อยู่ในช่วงกักตัวหรืออยู่ที่โรงพยาบาลสนามอุมีขอเป็นกำลังใจให้แล้วขอดุอาให้เราหายเร็วๆแล้วก็กลับมามีสุขภาพแข็งแรงนะคะสำหรับ นักเรียนที่อยู่ที่บ้านก็ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ นักเรียนทุกคนอย่าลืมละหมาดให้ครบทั้ง 5 เวลานะคะ แล้วก็ดูอาขอให้เราปลอดภัยมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้ครอบครัวเราเนี่ย ปลอดภัยนะคะ รอดพ้นจากสถานการณ์เหล่านี้นะคะลูกสำหรับวันนี้นะคะอุมมีพอแค่นี้ก่อนนะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์